อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ทาง A-Khidmat นะครับเครือข่ายอาสาสมัครอิสลามนะครับ เรามาลงพื้นที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งก็ ในพื้นที่ของบ้านคลองขุดนะครับซึ่งอยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็ต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับโดยใช้ บรรทุกของนะครับ ผ่านเรือใส่เรือนะครับก็ จากตรงนี้ไปถึงในหมู่บ้านเป้าหมายก็ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับซึ่งต้อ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 งลากเรือไปซึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนวันหรือสองวันวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่นี่ก็ได้รับ ผลกระทบ มากพอสมควรนะครับวันนี้เราก็ ก็พอที่จะลากเรือไปได้ครับ ครั้งนี้นะครับเรามีความร่วมมือกับทาง SouthEast Asia Humanitarian Humanitarian นะครับจากอาเซียนนะครับซึ่งมีองค์กรสมาชิกในสิบประเทศอาเซียนนะครับแล้วก็ได้ส่งความช่วยเหลือมาแล้วก็โดยโดยหลักแล้วก็จะเป็นของ Dompet Dhuafa นะครับ Dompet Dhuafa นี่ก็จะเป็น เป็นองค์กรในประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ ผ่านมายังใน ของสมาชิก SouthEast Asia Humanitarian นะครับก็หรือว่าสั้นๆนะครับ SEAHUM นะครับซึ่งก็ส่งความช่วยเหลือมาให้กับทางพวกเราในครั้งนี้นะครับ Kita dapat bantuan bagi bagi pada Indonesia.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Deh. อ่าสวัสดีครับครับมาแจกของนะครับ สวัสดีครับ Berapa hari dah ada untuk kereta ni? ครับมาถึงช่วงท้ายของการได้แจกถุงยังชีพให้กับทางพี่น้องใน หมู่บ้านคลองขุดนะครับตำบลดอนรักอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งก็ ที่นี่ก็ต้องยอมรับว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำน้ำท่วมก็ทุกปีนะครับแต่เนื่องจากว่า ในปีนี้นะครับปริมาณน้ำฝนมันในในในพื้นที่เองก็เยอะ แล้วก็น้ำที่ยังคงคงขังอยู่ที่นี่มันคือน้ำที่มันไหลมาจากข้างบนคือยะลานะครับซึ่งก็เป็นลักษณะนี้เช่นเช่นนั้นทุกปีนะถ้าถ้าปีปีปีปกติก็จะเป็นน้ำ น้ำท่วมก็ไม่ไม่ได้นานมาก แต่ก็เท่าที่คุยกับ ทาง ชาวบ้านในที่นี่นะครับ ก็ เขาก็ได้เตรียม เตรียมตัวเตรียมเตรียมพร้อมอยู่เสมอๆนะครับ นะว่าจะต้องอยู่ยังไงจะต้องใช้ชีวิตยังไงในช่วงเวลาน้ำท่วม บางบ้านก็จะมีเรือแบบนี้เรือพลาสติกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ชีวิตในการสัญจร บางบ้านก็ไม่มีนะครับ ครับก็ ช่วยกันดูอานะครับแล้วก็ ช่วย สนับสนุนงานในการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับกับ A-Khidmat นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับแล้วก็ช่วยกันดูอาให้ทุกคนปลอดภัยครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเรากาตุฮ์ครับ
Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allahu.